เค้กวุ้นเมนูเพื่อสุขภาพสูตรหวานน้อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องแม่ตู่หนูเตยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูเค้กวุ้นอย่างง่ายกันค่ะ วันนี้เรามีแก้วมังกรค่ะ วันนี้เราจะเปลี่ยนแก้วมังกรจากสีขาวให้กลายเป็นสีม่วงชมพูสวยๆค่ะ
วันนี้เราจะใช้แก้วมังกร แก้วมังกรที่เราซื้อหามาได้คือแก้วมังกรสีขาวค่ะ เราจะสไลด์เปลือกด้านนอกออกบางๆค่ะ แก้วมังกรใช้ทั้งหมดสองลูกค่ะ เราจะใช้สีจากเปลือกด้านในของแก้วมังกรเป็นสีผสมอาหารค่ะ แก้วมังกรเป็นพืชตระกูลกระบองเพชรค่ะ เราจะใช้เปลือกด้านในเพื่อทำสีผสมอาหารจากธรรมชาติปลอดภัยค่ะ น้ำสะอาดทั้งหมดเราจะใช้ หนึ่งกิโลกรัม หรือ หนึ่งพัน มิลลิลิตรค่ะ ผงวุ้นใช้ของเรือใบค่ะ ใช้ผงวุ้นทั้งหมด หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลค่ะ เราจะใช้ทั้งหมด ห้า ช้อนโต๊ะค่ะ ซึ่งเค้กวุ้นที่เราจะทำคือสูตรหวานน้อยค่ะ เกลือเล็กน้อยค่ะ หรือ หนึ่งต่อสี่ ช้อนชา หลังจากนั้นนำไปต้มเคี่ยวด้วยไฟอ่อนค่ะ เราจะกวนไปเรื่อยๆค่ะ สีธรรมชาติจากเปลือกแก้วมังกรก็จะเริ่มมีสีเข้มออกมาแล้วค่ะ สังเกตดูว่าไม่มีเม็ดเม็ด ติดไม้พายคือผงวุ้นเราสุกใช้ได้แล้วค่ะ นำมาพักให้เย็นสักครู่ค่ะ หั่นสไลด์แก้วมังกรเป็นชิ้นเล็กใหญ่ตามชอบได้เลยค่ะ นำเนื้อผลไม้แก้วมังกรมาจัดใส่พิมพ์ค่ะ แก้วมังกรเป็นผลไม้ที่มีกากใยสูง มีส่วนช่วยปรับสมดุลแบคทีเรียในลำไส้ลดอาการท้องผูกค่ะ นำน้ำวุ้นที่เรากวนมากรอง เทใส่แม่พิมพ์ค่ะ โดยให้น้ำพอท่วมเนื้อแก้วมังกรชั้นแรกค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมเนื้อแก้วมังกรชั้นที่สองลงไปค่ะ แก้วมังกรมากด้วยวิตามินซีมีส่วนช่วยกระตุ้นเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะ กรองน้ำวุ้นที่เรากวนเทใส่แม่พิมพ์ชั้นที่สองให้ท่วมค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำเค้กวุ้นของเราเข้าตู้เย็นประมาณสิบนาทีค่ะ ครบสิบนาทีเค้กวุ้นของเราก็เซ็ตตัวแล้วค่ะ เราจะใช้ไม้พายค่อยๆเซาะ รอบๆตัวแม่พิมพ์ค่ะ พร้อมจัดเสิร์ฟค่ะ เค้กวุ้น ผลไม้เค้กแก้วมังกร อีกหนึ่งเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ แก้วมังกรเป็นผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็น แก้วมังกรเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพ มีแคลอรี่ต่ำกากใยสูง ค่ะแม่ตู่หนูเตยก็จะมีคลิปมาลงทุกสัปดาห์นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือเมนูต่อไปด้วยค่ะเค้กวุ้นผลไม้พร้อมจัดเสิร์ฟค่ะแก้วมังกรเป็นผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำ เหมาะสำหรับมาทำเป็นเมนูช่วยควบคุมน้ำหนัก แก้วมังกรมากด้วยวิตามินซี มีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ทั้งยังมีส่วนช่วยบำรุงผิวพรรณค่ะ เค้กวุ้นหรือเค้กผลไม้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เพื่อนๆสามารถปรับแต่งไอเดียทำกินทำขายได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกเพื่อนมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ